ป๋องแป๋งติดหน้าจอ เรื่องโดย สองขา ภาพโดย มงคล หวานฉ่ำ จอใหญ่จอเล็ก เด็กๆติดง่าย ปู่ย่าตายาย เปิดให้ป๋องแป๋ง มือถือ ทีวี มีเรื่องรุนแรง ศีลธรรมเว้าแหว่ง เติมแต่งกันไป ไปร้านอาหาร รอนานไม่ไหว เปิดเกมทันใด ส่งให้ลูกเล่น จากเช้าจนสาย จากบ่ายถึงเย็น เพ่งมองจ้องเล่น เป็นเด็กติดจอ ใช้นิ้วกับตา แขนขาแปปอ หมกมุ่นจดจ่อ จอทำลูกพัง ติดเกมหนุบหนับ เดี๋ยวครับไม่ฟัง ปวดหัวมึนจัง ทั้งยังหลับยาก ก้มหน้ากดเกม รีบเร่งเม้มปาก จากพูดเก่งมาก ไม่อยากสื่อสาร สมาธิสั้น หุนหันต่อต้าน อย่าปล่อยไว้นาน ไม่ได้การละ เอาจอออกห่าง เล่นกลางแจ้งนะ เพื่อนรอแล้วจ้ะ มามะวิ่งไป เล่นกันเฮฮา ยิ้มร่าสดใส ป๋องแป๋งคนใหม่ ไม่ติดจอครับ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องป๋องแป๋งติดจอ เอ๊ะ มีเด็กๆคนไหนกำลังติดโทรศัพท์บ้างนะ เด็กๆควรจะเล่นโทรศัพท์ให้เป็นเวลา ไม่ควรเล่นมากเกินไป ไม่ควรจะเล่นเกิน สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าหากเด็กๆกำลังรู้สึกเบื่อ ลองออกไปเล่นกับเพื่อนๆข้างนอก หรือในสถานการณ์ช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้บางคนออกจากบ้านไม่ได้ ลองหากิจกรรมทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่างเช่นชวนคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้ หรืออาจจะช่วยคุณแม่ทำกับข้าว ทำงานบ้านอื่นๆ อย่างเช่นกวาดบ้านถูบ้าน ที่เด็กๆสามารถทำได้ เห็นไหมคะเด็กๆ กิจกรรมมีมากมายเลย เด็กๆลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูแอมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ